และนี่ก็คือมือถือฝาพับรุ่นใหม่ล่าสุดจากโนเกีย สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของเจ้าโนเกียนะครับ เจ้าโนเกีย สองเจ็ดสองศูนย์ เวอร์ชันใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็มี leak นะครับ แล้วก็ข้อมูลล่าสุดนะครับ หลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง คือทุกคนเนี่ยทราบกันดีว่าบริษัท เอช เอ็ม ดี เนี่ยนะครับก็มีการ take over นะครับ มือถือแบรนด์โนเกียเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัว flagship ที่เปิดตัวออกมาเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือเจ้าตัว Nokia เก้า PureView นะครับ ทุกคนเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตารอเจ้าตัว Nokia สิบ มานาน มากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยข่าวข่าวล่าสุดของทางโนเกียเนี่ยเขาก็ยังจะโฟกัสหรือว่าเจาะจงไปที่ตลาดกลางแล้วก็ตลาดล่างอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ต้องขอขอบคุณทางเว็บไซต์ Nokia Power User นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ ไอ ที Home นะครับเขาก็มีการเปิดเผยว่าเจ้าตัว Nokia รุ่นใหม่นะครับ New สองเจ็ดสองศูนย์เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ได้ผ่าน การอนุมัติของ เอฟ ซี ซี Certificate เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เรารู้ว่าสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว สองเจ็ดสองศูนย์ ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ model number นะครับก็คือ หนึ่งสองเก้าห้า สองเจ็ดสองศูนย์ ตัวเก่าเนี่ยนะครับใช้ model number เนี่ยหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยทุกคนอาจจะสับสนนิดนึงว่า เอ้ยตัวนี้มันคือตัวเก่าหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว สี่จี และ KaiOS ที่กำลังจะเปิดตัวในมือถือรุ่นนี้เนี่ยนะครับ จะแตกต่างจากเจ้าตัว สองเจ็ดสองศูนย์ รุ่นที่แล้วเนี่ยจากการอัปเดตเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเองเนี่ยสามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันเสริมบางตัวได้จากแพลตฟอร์ม Google Duo เรียบร้อยแล้วนะครับ คือทุกคนเนี่ยสงสัยว่าเจ้าตัว KaiOS เนี่ยคืออะไร เจ้าตัว KaiOS เนี่ยครับก็คือ Operating System ที่พัฒนามาจาก Firefox Operating System นะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น มือถือสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะใช้แบบ Pure Android จริงๆนะครับ แต่ว่าสามารถใช้แอปพลิเคชันบางตัวอย่างพวกโซเชียลมีเดียอย่าง WhatsApp นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook เนี่ยใช้ได้ตามปกติ แต่ว่าพวกแอปพลิเคชันที่เจาะจงมากๆเนี่ยเจ้าตัว Google Duo เนี่ยเราจะไม่สามารถดาวน์โหลดจากแพลตฟอร์มตัวนี้ได้ ส่วนข้อมูลอื่นๆที่มีการ confirm มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ พันห้าร้อย mAh เท่ากับเจ้าตัว สองเจ็ดสองศูนย์ ของตัวเดิมเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น สี่จี แอล ที อี นะครับ รองรับ Wi-Fi ที่คลื่นเดียวก็คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่ผมชอบด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยยังมีการ support นะครับเจ้าตัว Micro เอส ดี card นะครับ ซึ่งเจ้าตัวความจุของ โนเกีย สองเจ็ดสองศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใด แต่ว่าคาดว่าจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราเนี่ยสามารถเพิ่มความจุเองได้นะครับ ไม่ได้เหมือนกับเจ้าตัวเรือธงหรือว่ามือถือ flagship สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้ของหลาย ๆ แบรนด์เลย ช่วงเวลาเปิดตัวเนี่ยนะครับยังไม่มีการเปิดเผยออกมา แต่ว่าเมื่อเจ้าตัว สองเจ็ดสองศูนย์ ตัวใหม่เนี่ยผ่าน เอฟ ซี ซี Certificate มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทำให้เรารู้ว่า ระยะเวลาการเปิดตัวเนี่ยมันคงอีกไม่นานนะครับ แล้วแต่ที่แน่ ๆ เนี่ยเปิดตัวแน่นอน วางขายแน่นอนในประเทศอินเดียนะครับ แต่ว่าจะมาไทยด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็จะต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ ทุกคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัวโนเกีย สองเจ็ดสองศูนย์ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด น่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ เป็นมือถือ flip ได้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมด ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe